สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง วันนี้อยู่กับหน้างาน3 ไร่นะพี่น้อง ของเสียมืดครับ หน้างานนี้ไม่ได้เน้นสวยนะพี่น้องลมครับ ไม่รู้ว่าจะไถได้สักกี่ร่องนะพี่น้อง ไม่รู้นะครับเพราะว่าลมมากๆครับ ผมเดินยังเดินยากเลยครับ หน้างานนี้น่าจะเป็นหน้างานที่ยากพอสมควรนะพี่น้อง ฝนก็เพิ่งหยุดตกได้ประมาณ 4-5 วันนี่แหละครับ แต่ว่าโอ้เหนียวนะพี่น้อง ดูดิครับปักผานนี่ กลัวรถจมก็ ด้วยครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับวันนี้ อยู่กับเสียมืดเหมือนเดิมครับฟอร์ด 640 ตัวแรงครับ ดูดิพี่น้อง ไหวไหมครับ ดูดิครับ ยกหางช่วยยังลำบากขนาดนี้เลยครับ เสียมืดว่าเป็นงานตัวเองครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ ไม่ว่ากันครับ อย่างน้อยก็ไถค่าหญ้าไว้ก่อนครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ ไถไปเลยครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ โอ้ลมนะพี่น้อง ดูยางด้านหน้าเลยครับกับด้านหลังครับ ทำไปเลยครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับงานตัวเองครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานรับจ้างน่าจะได้กลับบ้านนะพี่น้อง เพราะว่าเราไถนี่ เรายกผานช่วยตลอดเดี๋ยวเขาก็ว่าให้เราครับ แต่ว่าอันนี้งานตัวเองครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับเสียมืดครับ จัดเลยครับวันนี้ หน้างานก็อยู่ที่ประมาณ3 ไร่นะพี่น้อง โอ้ผมอยากเดินถ่ายให้พี่น้องได้ดูแบบใกล้ๆอยู่นะครับ แต่ว่า สภาพหน้างานไม่ เอื้ออำนวยครับ โอ้อ้อยเสียมืด ฝั่งตรงข้ามกันพี่น้องก็ดูดีครับ แปลงนั้นก็เช่านะครับดูดีครับ ไร่ละพันเหมือนกันนะครับอ้อยงามจริงครับ แปลงนี้เสียมืดก็เช่าครับ ไร่ละพันเหมือนกันครับ จัดเลยครับ จัด1,300ใบ26ให้พี่น้องได้ดูครับ ก็ ถือว่าเข้าดีนะพี่น้องเข้าดีมากครับ โอ้ สุดจัดเลยนะพี่น้อง ตรงไหนดินแห้งๆก็เข้าดีครับ ตรงไหนที่ลมๆก็ยกผานช่วยครับ ตัวแรงของเราครับ ฟอร์ด 6640ครับ โอ้ปีนี้น่า จะปลูกอ้อยเป็นส่วนใหญ่แล้วครับปีนี้ เพราะว่าราคามันไม่ดีนะพี่น้อง ผมไปถามดูแล้วครับโอ้เป็นอันว่าตกใจเลยนะครับ อาชีพเกษตรกรเราครับ ราคามัน ตกต่ำมากครับ ผมไปถามแถวเขตอื่นดูก็2 บาทหมดแล้วนะครับแถวบ้านผมได้แค่บาท 80ครับ โอ้น่าจะไม่ไหวนะครับราคามันปีนี้ครับ ราคานี้แทบจะไม่ได้ทุนคืนเลยครับ แต่ว่าถ้าปลูกอ้อยก็ยิ้มได้พี่น้อง ปีนี้ก็อ้อยราคาดีเหมือนเดิมครับ แรงดีครับแรงดี แรงดีไม่มีตกครับ ได้อยู่ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นครับ โอ้ตรงนี้เข้าดีมากๆครับ แรงดีครับแรงดี แรงดีไม่มีตกครับฟอร์ด 640นี่ เป็นรถที่ ใหญ่นะพี่น้องใหญ่บึกบึนครับ ถ้าเทียบกับตัวใหม่ก็ 9888 นู่นแหละครับ ของคูโบต้านะครับ ใหญ่ครับ ยางด้านหลังก็ขอบ30นะพี่น้องยางด้านหน้าก็ขอบ24ครับ เป็น ล้อขนาดใหญ่ครับ แรงดีไม่มีตกครับ โอ้ สุดอยู่นะสุดอยู่ในรุ่นอยู่นะครับฟอร์ด 640ของเสียมืดตัวนี้ครับ ไปตรงนั้นจะไถไม่ได้นะครับได้ยกผานช่วยครับ โอ้หล่มนะพี่น้อง แถวนั้นครับ อัตราการกินน้ำมัน1,300ก็ถือว่าประหยัดนะครับ ของเสี่ยมืดนี่เติมมา 1,000 นี่ไถได้ทั้งวันเลยนะครับ อัตราการกินน้ำมันครับ ก็ถือว่าประหยัดอยู่นะครับสำหรับฟอร์ด 640 ครับ เขาดีพี่น้อง เดี๋ยวผมจะเดินพยายามเดินไปถ่ายใกล้พี่น้องได้ดูครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับ ก็ขอบคุณ จริงๆครับที่ยังกดติดตามให้นะพี่น้อง โอ้ยังดีครับ ม้วนดินดีพี่น้อง เดี๋ยวมือถอยเก็บเอาครับ เพราะว่าฝั่งด้านหน้ามัน ดินมันหล่มนะพี่น้อง ถอยเก็บเอาครับเอาตรงที่มัน ดินแห้งๆก่อนนะครับ 3-4 วันน่าจะได้มาไถ1,700นะพี่น้อง รอให้ดินแห้งๆกว่านี้ก่อนครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ